สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับยายจ่อยพาแซ่บคือเก่าคือเดิมละเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสำบายดีสุผู้สุคนนะคะเนาะมื้อนี้ยายจ่อยพาแซ่บสิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าหรือว่าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกพี่น้องป๊าดแก้วน้ำปลาแดกยายจ่อยมาคืองามคักแท้เนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือ น้ำปลาร้ายายจ่อยต้มเองนะคะ พี่น้องคะสูตรเฉพาะสูตรลับนะคะนี่มาเลยค่ะ พี่น้องคะเฮามาแซ่บๆกัน ยายจ่อยสิบอกสูตรเด็ดนะคะใส่น้ำบักขามน้ำปลาร้า แล้วก็เอาปลาร้าเป็นโตพี่น้องต้มแล้วก็กรองจักหน่อยค่ะแซ่บจังซี่เลยค่ะก่อนอื่นเฮามาโรยด้วย น้ำตาลพ่อแม่พี่น้องน้ำตาลโจะโจะโอ้ยเป็นเบาหวานซะหน่อยยายจ่อยอย่าใส่หลายข้าวปุ้นสองกิโลค่ะพ่อแม่พี่น้องมาดมานี่เดี๋ยวมาแซ่บๆกับยายจ่อยเลย นี่ค่ะไฮไลท์เฮา บักพริกผงพี่น้องมาเป็นกระปุกเลย ปื๊ดโจะโจะ อืมปาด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 แม่ยายจ่อยเอ้ยเจ้าสิบ่ให้บ่เนาะมื้อนี้ ปาดปาดปาดสองซ้อนพี่น้อง โอ้ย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 มาสร้างว่าแต่พอแล้วพอแล้วสองซ้อนแล้ว ปาดปาด อ่านี่ค่ะแนวห้วยเฮาพี่น้อง บักทั่วบักทั่ว ห้วยบักทั่วเลย ผักแขวเลื่อยพี่น้อง มาโรยด้วยน้ำปลาร้าค่ะ สาดลงไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ้าดโถ เอาโคเล่โคเล่จักหน่อยนะคะ ปาดปาดปาดพี่น้องเห็นน้ำมันบ่หนึ่งโอ้ โถเอาเหมือนละแก้วนึงค่ะเจ๊ใจขอเพิ่มอีกจักแก้วนะคะ โอ้ยเฮีย <laughs> ปาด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  จังไดสิกินเบิดท่านี่ โอ้ยเลยค่ะ ปาดโถสองแก้วพี่น้องค่ะน้ำปลาแดกแม่ยายจ่อย แซ่บแซ่บกันเลยค่ะ อ่าคุณผู้ชมเรามาลองมือกันเลยค่ะป๊าดสองถ้วยสองแก้วพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้ายายจ่อยขออนุญาตท่านผู้ชมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องยายจ่อยขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะอาจจะดูบ่สุภาพค่ะ อืม นัวค่ะพี่น้อง ยายจ่อยลืมแนะนำ อันนี้บ่แม่นบักหุ่งเฮิมเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> แครอทค่ะ <laughs> สะระแหน่ค่ะ ผักสลัดเด้ออยู่ทางผิด นี่ค่ะไฮไลท์ของเฮากะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำซอยกะหล่ำหั่น มะระหวาน โอ้ยผักเฮาแซ่บๆด้วยมันนี่ อืมอืมยายจ่อยหิวหลาย เอ้ยพี่น้องน้ำน้ำต้มปลาร้ายายจ่อยนัวค่ะ สดจะค่ำก่อน แซ่บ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  กะหล่ำค่ะกุ้มใจ ป๊าดพี่น้องคะข้าวปุ้นสองกิโลมื้อนี้ยายจ่อยสิกินเบิดบ่น้อจ้ามาเด้อจ้าผู้ใดเพิ่นได้กินข้าวแลงจ้า สดน้ำพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ๋า มาคือนัวมาคือแซ่บแท้น้อฮะนี่ ใช่เหรอจ้าพี่น้อง บ่เห็นหน้ายายจ่อยเนาะ <laughs> ยับกล้องจังหน่อยแล้วค่ะ แซ่บแฮง แครอทพี่น้อง กรอบๆเดี๋ยวจอยแช่ตู้เย็นไว้ อืม ไม่ใจเลยแคบหมูพี่น้อง เปิดแคบหมูขออนุญาต น้ำปลาร้ายายจ่อยนัวพอดีพอดี อันนี้เป็นขนมจีนเส้นสดนะคะพี่น้องจ๋า ยายจ่อย ให้เพิ่นนั่น คั่นใหม่ๆเพิ่นบีบใหม่ๆพี่น้องบีบข้าวปุ้นใหม่ๆอยู่ร้านน้องออน แคบหมูเจ้านี่แซ่บค่ะ แคบหมูยังมากรอบมาหอมค่ะพี่น้อง ป๊าดแครอทเจ๊จอยกรอบ กระเทียมพี่น้องกระเทียมโทน จานยายจ่อยอยู่ใส่คนนี้ ทั้งบ้านไผ่ทั้งฝนตกแห้งค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อจ้าผู้ใดเพิ่นจะกินข้าวแลงค่ะ <laughs> มื้อนี้ยายจ่อยกินอ่า ข้าวปุ้นราดน้ำยาปลาร้าบ่แม่นน้ำยาหรอกพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดก <laughs> ซาวน้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ยายจ่อยใส่บักพริกผงสองช้อนพี่น้องค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวเด้อจ้า สองกิโลพี่น้อง ยายจ่อยคิดว่ายายจ่อยกินบ่เบิด แซ่บแฮง แซ่บแซ่บหมูพี่น้อง แซ่บเผ็ด ตอนสดปะ น้ำปลาร้ายายจ่อยนัวพอดีพี่น้อง เอาบ่ใส่จนเค็มเอาใส่นัวพอดี จะมีน้ำตาล กะปิพี่น้อง น้ำมะขามเปียก น้ำกระเทียมดองพี่น้อง ให้จ่อยอิ่มแห้งพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหวบ่หมด บ่หมดเลย บ่หมดเลย เอาให้เผ็ดแล้วพอละค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> ยายจ่อยกินบ่เบิดเด้อค่ะข้าวปุ้นสองกิโล อ๋อค่ะพี่น้อง ยายจ่อยกะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านที่อยู่ในประเทศไทยเนาะจ้า แล้วก็ เอฟ ซี ทั้งเพื่อนบ้านทั้งสปปลาวนะจ้าเนาะแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางต่างประเทศนะคะ ทุกประเทศนะคะ ที่ให้เกียรติรับชม ช่องยายจ่อยพาแซ่บเนาะค่ะขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อจะร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคน มาพ้อกับยายจ่อยคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ